Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยค่ะ กับ SUBARU XV สองจุดศูนย์ i-p เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโล กับราคาสุดคุ้มวันนี้ค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับบอดี้ตัวรถเนี่ยสีเทาดำนะคะ ในกล้องอาจจะดูดำนิดนึง แต่สีจริงๆเนี่ยเป็นสีเทาดำกระจังหน้าสีดำค่ะ มีตราสัญลักษณ์มาให้ค่ะ เสริมโครเมียมมาเล็กน้อย สวยงามค่ะ ได้เป็นตัวไฟหน้า Projector Lens แอล อี ดี ล้อแม็กอลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเอง เป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ขนาดกลางไม่ถึงกับเล็กมาก และคันนี้เขาก็ได้เป็นระบบ Smart Key Entry มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันต่อเลยค่ะมาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารคันนี้จะมาพร้อมกับโทนสีดำ เบาะเนี่ยเขาจะเดินด้ายตะเข็บส้มนะคะ รวมไปถึงแผงคอนโซลด้านหน้าด้วย ดีไซน์ของเบาะเนี่ยเขาก็จะดีไซน์มาไม่เหมือนใครเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Subaru นั่นเอง ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลย พวงมาลัย multifunction มีระบบ cruise control ให้ค่ะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะเป็นระบบควบคุม entertainment ต่างๆ มีเกียร์ paddle shift ให้ด้วยค่ะ ขับมันขับสนุกแน่นอนนะคะ หน้าจอเนี่ยก็เป็นหน้าจอแบบดิจิตอล ส่วนจอกลางนะคะ เขามีให้ดูในส่วนของจอด้านบนด้วย สามารถดูอัตราเร่งได้นะ อุณหภูมินะคะ แล้วก็อัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ได้หมดเลยนะคะ สามารถดูฟังก์ชันง่ายๆได้เลยค่ะ ในส่วนของจอกลางเนี่ยมีสามารถ touch screen ได้รองรับครบทุกฟังก์ชันเลย แอร์ก็เป็นแอร์แบบ auto นะคะ สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ เกียร์หก speed พร้อมกับระบบฟังก์ชันเบรกโฮมาดูในส่วนของโหมดการขับขี่ของเขาเป็นตัว X Mode ค่ะ ก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ขับในทางขรุขระลาดชันนะคะ แล้วก็จะมีโหมดที่ขึ้นเขาลงเขาแบบนี้นะคะ ก็จะมีมาให้เลยค่ะ เห็นเล็กแบบนี้นะคะ ก็สามารถลุยได้นะคะ สามารถไปได้ทุกที่กับเราเลย ด้านหลังเนี่ยก็คือกว้างนะคะ นั่งสบายก็จะเป็น headroom หรือว่า legroom นะคะ คันนี้คือไปไหนไปกันแน่นอนค่ะ จับจองเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาขายในราคาที่ย่อมเยามากๆนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะมาดูกันที่ด้านหลังคันนี้ได้เป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ พร้อมกับไฟเบรกตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวกล้องถอยหลังนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เปิดปิดระบบ manual ด้านในนะคะ กว้างขวางพอสมควรค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ กระเป๋า carry on ใบใหญ่สามารถใส่ได้สองใบเลยค่ะคันนี้สภาพดีแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกจุดสามารถแกะดูได้ค่ะ หัวน็อตไม่เคยขยับเลย รถคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ คันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเครื่อง สองพัน ซีซีนะให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า ใครที่ชอบคันนี้ยินย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสามารถฟรีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจนะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์